สถานีนี้จะเป็นสถานีที่เราใช้ในการทดสอบให้รู้จักคุณสมบัติของเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำนะฮะที่ปกติแล้วเครื่องสูบน้ำเนี่ยโดยทั่วไปจะมี แผ่นป้ายบอกนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าคุณสมบัติของเครื่องสูบน้ำตัวนั้นเป็นอย่างไรนะฮะขณะเดียวกันเราต่ออุปกรณ์ชุดนี้นะฮะเพื่อให้ใช้ในการทดสอบดูคุณสมบัติของเครื่องสูบน้ำได้โดยใช้ตัว pressure gauge ตัวนี้ นะฮะเป็นเกจวัดแรงดันหรือ pressure gauge นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่จะชี้วัดหลาย ๆ อย่างของคุณสมบัติของเครื่องสูบน้ำให้เรารู้ได้นะโดยทั่วไปแล้วเกษตรกรเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีตัวนี้ใช้กัน จึงทำให้ไม่ได้รู้คุณสมบัติของมันนะฮะในจุดนี้เราก็จะเป็นการโชว์ให้เห็นการทำงานของ pressure gauge ที่จะสามารถที่อ่านค่าแล้ว ทำให้เรารู้อะไรของเครื่องสูบน้ำตัวนี้ขึ้นมาได้บ้างนะครับ วิธีการต่อเราก็จะต่อแบบนี้นะฮะคือใช้มีการต่อโดยใช้เกจตัวนี้ก่อน จากนั้นก็จะเป็นประตูน้ำนะฮะประตูน้ำที่เพื่อใช้ในการเปิดปิดเพื่อควบคุม control แล้วจะอ่านค่าจากตรงนี้นะฮะ ซึ่งเวลาที่เราเดินเครื่องสูบน้ำแล้วเราจะสามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก่อนที่เราจะเดินเครื่องสูบน้ำนะครับ เราก็จะเห็นว่าเกจตัวนี้นะครับ pressure gauge ตัวนี้จะอยู่ที่ศูนย์นะครับคือไม่มีแรงดันในระบบนะฮะแล้วเรามักจะต้องให้มีการปิดประตูน้ำตัวนี้ไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการเดินเครื่องนะฮะเมื่อเราปิดไปแล้วเนี่ยเราก็จะให้เดินเครื่องสูบน้ำนะครับให้สังเกตที่เกจตัวนี้นะครับ เดินเลยครับ นะฮะ งั้นเมื่อเราเสียบนะฮะหรือเราสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้ตัวเกจวัดแรงดันตัวนี้ จะขึ้นมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าขณะนี้เครื่องสูบน้ำอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้ว มีแรงดันเกิดขึ้นแล้ว ระบบทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะส่งน้ำไปได้นะครับ เมื่อพร้อมทำงานนะครับ เมื่อเราเปิดน้ำนะฮะ น้ำก็จะพร้อมไปได้ทันที เมื่อมีการเปิดน้ำไปนะครับ ตัวแรงดันก็จะตกลงตามสภาพการปริมาณน้ำที่เราใช้ ถ้าเรายิ่งใช้น้ำมาก แรงดันก็จะตกลงมากนะครับ บางครั้งเกษตรกรเนี่ยมีการเปิดน้ำไปใช้มาก จนแรงดันในระบบนี้ไม่มีนะก็จะทำให้ถือว่าไม่ถูกต้องตามระบบที่มันควรจะเป็นนะครับ แรงดันได้ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยจะต้องเลือกเปิดน้ำไปให้เกิดแรงดันที่พอสมควรนะฮะกับที่มันเหมาะสมกับระบบที่เราใช้นะครับปริมาณน้ำนะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะให้ดูว่า จุดหนึ่งนะครับ การที่เปิดน้ำที่เราจะชี้ให้เห็นก็คือเรื่องของท่อดูดนะครับ ตัวนี้ คือท่อดูดตัวนี้นะครับ จะให้ดูความเหมาะสมว่าขณะนี้ตามหลักการแล้วเนี่ยเราจะให้ท่อดูดตัวนี้ต้องใหญ่ใหญ่กว่าขนาดของท่อทางดูดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางดูดขนาดนี้เป็น 1 นิ้ว ท่อที่มันควรจะต้องวางเนี่ยก็ควรจะเป็น 2 นิ้วนะฮะตัวนี้ต้องเป็น 2 นิ้ว แต่เรายังใช้ตัว 1 นิ้วเนี่ย ซึ่งเป็นหลักการที่ไม่ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ เมื่อไม่ถูกต้องเนี่ยเมื่อเราเปิดน้ำมากนะครับ นะฮะถ้าเราสังเกตเสียงของเครื่องสูบน้ำนะครับ ตอนที่เราเปิดขนาดนี้นะฮะสังเกตว่าเสียงเครื่องสูบน้ำจะนิ่มนะฮะเสียงจะเดินเรียบนะครับแต่เมื่อเราเปิดน้ำมากกว่านี้ จะเกิดเสียงดังขึ้นมานะฮะ ไอ้เสียงนี้เป็นเสียงที่เราไม่ต้องการนะครับเป็นเสียงที่มันเกิดจากการที่เราปฏิบัติไม่ถูกต้องเนื่องจากขนาดท่อดูดตัวนี้เล็กเกินไป เมื่อเล็กเกินไปเราเปิดน้ำมากนะครับจะเกิดเสียง ที่จะทำให้ปั๊มตัวนี้มีความเสียหายได้นะฮะเสียงตัวนี้คือเป็นเสียงที่เกิดจากการแตกตัวของละอองน้ำนะครับเนื่องจากการดูดของมันเนี่ย ขนาดของท่อดูดเล็กเกินไปปริมาณน้ำขึ้นมาไม่เพียงพอไม่ทันกับที่น้ำที่จ่ายออกไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเลือกนะฮะ เสียงที่เหมาะสมคือเป็นแบบนี้นะครับถ้าเมื่อใครจะให้เกษตรกรเขารู้ว่าเมื่อเขาเกิดการติดตั้งใครที่ติดตั้งแล้วนะครับแล้วเกิดเสียงแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย เขาจะต้องไปทำหน้าที่ต้องไปเปลี่ยนนะไปเปลี่ยนท่อขนาดนี้ ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในระบบอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการให้ปุ๋ยนะฮะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ดูดปุ๋ยเข้าไปเพื่อให้ไปพร้อมกับน้ำเนี่ยไปในระบบก็คือเป็นการให้ปุ๋ยไปพร้อมกับน้ำนะครับ เราโดยจะใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่าตัวนี้นะครับช่วงนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าเป็นตัวเวนจูรี่นะฮะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเวนจูรี่เวนจูรี่มีการออกแบบมานะครับเฉพาะเจาะจงนะฮะจะเห็นว่ามีการออกแบบมีลักษณะเป็นคอคอดมีลักษณะตรงนี้นะฮะเพื่อที่เมื่อให้น้ำเนี่ยวิ่งผ่านแล้วเนี่ยเกิดแรงดูดจะไม่เกิดแรงดันที่จะทำให้น้ำดันน้ำออกไปแต่จะกลับให้เกิดแรงดูดเพื่อจะได้ดูดน้ำปุ๋ยขึ้นมาทางด้านนี้ นะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปในระบบนะตัวนี้เราจะเรียกว่าเวนจูรี่นะครับเวนจูรี่ในการติดตั้งประกอบนะครับเราจะติดตั้งลักษณะรูปแบบแบบนี้เราจะติดตั้งเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นบายพาสนะครับคือท่อเมนท่อหลักของน้ำที่จะวิ่งไปก็คือไปในแนวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกันเราก็จะต่ออุปกรณ์เพิ่มเสริมมาทางนี้เป็นบายพาสเมื่อเราต้องการใช้งานระบบปุ๋ยเราจึงจะเปิดให้น้ำวิ่งมาทางด้านนี้ครับนะครับถึงจะมาทำให้ระบบดูดปุ๋ยนี้ทำงานโดยปกติแล้วจะมีวาล์วตัวเล็กอยู่ตรงนี้2ตัวนะฮะ นี่ขณะนี้ตำแหน่งนี้วาล์วนี่คือปิดอยู่นี่ก็ปิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำจะวิ่งไปในท่อหลักอย่างเดียวนะครับว่าไปยังแปลงที่เราใช้งานตามปกติแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะให้ปุ๋ย เราจะปิด เราจะเปิดวาล์วตัวนี้นะครับเปิดนะฮะขณะเดียวกันก็เปิดตัวนี้ทั้ง2ตัว นะครับเพราะฉะนั้นน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อวิ่งมาก็จะแบ่งน้ำมาทางนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่อตัวนี้มันใหญ่เพราะฉะนั้นน้ำก็ยังอาจจะวิ่งไปทางนี้มากกว่าที่จะวิ่งมาทางนี้เราจึงจะมีวาล์วตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะบังคับโดยการปิดมันลงบ้างนะฮะ ปิดเพื่อให้น้ำเนี่ยไปทางนี้ไม่สะดวกเมื่อมันไปไม่สะดวก น้ำก็จะวิ่งแยกมาทางนี้นะครับมาผ่านชุดนี้ เพื่อทำให้ตัวนี้ใช้งานได้นะครับเมื่อเราเปิดน้ำให้น้ำวิ่งผ่านนะก็จะเกิดแรงดูดนะอันนี้เราจะใส่ไว้ในถังปุ๋ยนะครับถ้าดูดเนี่ยก็จะเกิดเดี๋ยวจะเกิดแรงดูด ให้เห็นน้ำวิ่งขึ้นมานะฮะ